สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมา ไร่อินทผลัมอีกแล้วนะคะ แต่ไม่ค่อยจะงามเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาห่ออยู่นะห่อเต็มเลย ตอนนี้สวนอันนี้อยู่ที่บ่อพลอยหลุมรังนะคะ ชื่ออาจจะเรียกยากหน่อยบูทับซับซับอะไรเขานี่แหละค่ะจำไม่ค่อยได้ แต่ก็น่าสงสารนะคะ อันนี้ช่อนี้มันก็ไม่ค่อยจะสวยไม่รู้ว่าไก่จิกหรือเปล่าเนี่ย นี่ค่ะแต่ลูกลูกลูกเขาใหญ่นะคะเนี่ย เนี่ยลูกเขาใหญ่ค่ะ แต่เราไม่ทราบว่าไก่จิกหรือเปล่านะคะ เนี่ยสวนเขาเยอะมากเลยค่ะ นี่น่ะไก่แม่ลูกอ่อน นะ ยัง ไม่ค่อยสมบูรณ์ดีเท่าไหร่ค่ะสวน มีไก่มาจงมาจิกมั่ง มาคุยมาเขี่ยมั่งค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะเดือนหน้าเห็นทางเจ้าของสวนบอกว่า เดือนหน้าประมาณกลางเดือนก็ ทานได้แล้วค่ะ ช่วงนี้ก็เริ่มเหลืองกันจะหมดแล้วนะคะเนี่ย เยอะมากค่ะนะคะ ลูกอ่อนๆก็มีเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูลูกอ่อนๆนะคะ ที่มันยังไม่แก่ค่ะยังอ่อนอยู่ แดดแรงด้วยนะคะช่วงนี้ เนี่ยน่าจะเป็นไก่เขี่ยนะคะเนี่ย เพราะเจ้าของต้นก็ไม่ค่อย ได้มามีเวลาเท่าไหร่ให้ลูกน้องดูน้องคนเดียวก็ดูไม่ทันนะคะ เนี่ยค่ะลูกยังเล็กอยู่เลย เนี่ยไก่เขี่ยแน่ๆเลยเนี่ย วินรูทะลุเลย เห็นไหม เยอะมากค่ะแต่ต้นเขาไม่สูงเท่านั้นเอง ดกค่ะดกดก พาไปดูข้างในอีกหน่อยนึง โอ้ยต้นนี้มีหลายช่อเลยค่ะ ช่อหนึ่งก็ตกเกือบสิบโลนะคะ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อันนี้มีหกช่อนะคะ เดี๋ยวเราจะแจ้ง ชื่อสวน ทีหลังนะคะ ให้ท่านผู้ชมชมก่อนเนี่ยชมความงดงามและสวย ของอินทผลัม อันนี้ก็ว้าวว้าวแหว่งแหว่ง นี่ที่ก็ห่อไว้แล้วค่ะ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นไร่สับปะรดนะคะ นั่น ไร่สับปะรด สุดลูกหูลูกตา อยู่กลางดงอินทผลัม โอเคนะคะ นะคะนะคะโอเคนะคะ นี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ